เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่านสภาลังการปฏิมันดิโต เป็นผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง อสิย่อมเป็น มะยังอันว่าเราทั้งหลายณชานามะย่อมไม่รู้ เตราชปุตตภาวังวา ซึ่งความที่แห่งท่านเป็นพระโอรสของพระราชาหรือ เต อมจะปุตตภาวังวาหรือว่าซึ่งความที่แห่งท่านเป็นบุตรของอมาตย์ มะยังอันว่าเราทั้งหลายต่างยังท่านปภาเชษสามะจักให้บวชกระถังอย่างไรอิติดังนี้ เรวโตอันว่าเรวตาอาหากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายณชานาถะย่อมไม่รู้มังซึ่งกระผมหรืออิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุมะยังอันว่าเราทั้งหลายณชานามะย่อมไม่รู้อิติดังนี้ เรวโตอันว่าเรวตาอาหากล่าวแล้วว่า อาหังอันว่ากระผมกนิฏฐาภาติโก เป็นน้องชายผู้น้อยที่สุด อุปติสสะของพระอุปติสสะอัมหิย่อมเป็น อิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปุจฉิงสุถามแล้วว่า อุปติโสนามะชื่ออันว่าอุปติสสะ เอสะนั่น โกเป็นใครโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เรวโตอันว่าเรวตาอาหากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระทันตา อันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายวะทันติย่อมเรียกพาตรังซึ่งพี่ชายมะมะของกระผมว่า สารีปุตโตอันว่าพระสารีบุตรอิติดังนี้ ตัสมาเพราะเหตุนั้นวัจเนครั้นเมื่อคำว่าอุปติโสอันว่าพระอุปติสสะอิติดังนี้มยาอันกระผมวุตเตกล่าวแล้ว พระทันตาอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายณชานันติย่อมไม่รู้อิติดังนี้